แม่ไหวไหมแม่ไหวนะโอเคถ้าแม่ไหว
เหนื่อยนักก็พักสักหน่อย หน้าแค่เพียง
หลังหลุดจากอ้อมแขนแม่ถูกสายน้ำพัดหายไปต่อหน้าต่อตาขนาดอพยพหนีน้ำท่วมหาดใหญ่โดยจุดที่พบไม่ไกลจากจุดที่หลุดมือไป
เจอน้องเขาแล้วนะครับตอน6 โมงเย็นแต่สงสัยน้องกลัวเราเหนื่อยแต่ก็ดีใจมากๆครับที่เจอน้อง
ซึ่งเคสนี้อพยพออกมาตั้งแต่วันอังคารเป็นวันที่ระดับน้ำสูงและแรงมากแม่ออกมากับน้องแต่เกิดจังหวะชุลมุนเรือคว่ำแถวโรงพยาบาลกรุงเทพทำให้น้องหลุดจากอ้อมอกของแม่จมหายไปก่อนที่เมื่อวานคุณแม่จะมีการโพสต์ตามหาร่างของลูกสาวบอกใครพบเจอให้ติดต่อมาขอให้ครอบครัวเรามีโอกาสได้พาน้องกลับบ้านอีกครั้งกลับมาหามาม่านะแพทเม่แลกกับอะไรก็ได้แม่ยอมทุกอย่างฟังแล้วจุกอกมากอยู่ตรงหน้าแต่ช่วยไว้ไม่ได้แม่คงติดในใจไปทั้งชีวิตสงสารสุดหัวใจจริงๆสู้ๆนะคะคุณแม่น้องไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้วค่ะไปต่อกันที่เคสนี้ก็ทำโซเชียลกั้นน้ำตาไม่อยู่อีกแล้วเมื่อคุณยายไม่รู้ว่าคุณตาเสียแล้วห่อที่วางอยู่ตรงหน้าคือสามีตัวเองระหว่างนั่งเรือออกมาก็พยายามถามลูกชายตลอดว่าเรามากันสองคนแล้วพ่อล่ะอยู่ไหนลูกก็ได้แต่กลั้นน้ำตาจะบอกแม่ก็ไม่ได้เพราะแม่ไม่ได้กินข้าวมา4 วันเต็มเคสนี้ก็หนักหนาเอาการติดอยู่ในบ้าน50ชีวิตนาทีกู้ภัยนำอาหารไปให้ยิ่งกว่าหนังยิ่งกว่าละครคนให้ก็ร้องคนที่รอความช่วยเหลือก็ร้องคนดูคลิปก็ร้องสงสารจับใจ
วันนี้
ชาวบ้านเขาลำบากกันมากแต่พอได้ฟังคำตอบของนายกแป้นแล้วชาวเน็ตถึงกับส่ายหน้าเลยทีเดียวอ้างว่าเพิ่งเข้ามาทำงานได้แค่4 เดือนทั้งเทศบาลมีเรือแค่5 ลำรถก็เก่าๆเป็น10 ปีไม่เพียงพอในการให้ความช่วยเหลือประชาชน
ผมเพิ่งเข้ามา4 เดือนแล้วเรือเนี่ยไม่ซื้อมาเป็น10 ปีแล้วเป็นเรือเก่าแล้วก็พังหมดมีไม่ถึง5 ลำรถเราก็ไม่ได้ซื้อมานานก็เลยต้องสู้เท่าที่สู้ได้ครับ
ส่วนประเด็นทำไมธงยังเขียวอยู่ทั้งที่น้ำนองไปทั้งจังหวัดขนาดนี้แล้วนายกแป้นก็ตอบว่าอาจมีคนไปดึงเล่นหรือเปล่า
อาจจะมีคนดึงออกครับหรือใครไปจับเล่นหรือยังไงก็ไม่รู้
ปัดโทษท่านคิดนานไหมกว่าจะได้คำตอบนี้แถมโซเชียลก็ยังบอกการแจ้งเตือนโบราณค่ำคือมากปักธงเนี่ยนะโลกไปถึงไหนตอนไหนกันแล้วตัดภาพไปฟังตอนท่านหาเสียงกันบ้างอวดอ้างวิธีการรับมือน้ำแบบนักวิชาการน้ำท่วมจะช่วยเหลือคนยังไงมีหมด
ระหว่างเกิดเหตุต้องเตรียมรถเตรียมเรือเตรียมอุปกรณ์เตรียมของกินให้พี่น้องประชาชนไม่ได้อดทั้งคืนพี่น้อง
แต่ในความเป็นจริงตอนหาเสียงและตอนเกิดเหตุคือต่างกันลิบลับโบยฉ่ำแจ้งเตือนช้าโยนให้ผู้ว่าธงเขียวค้างก็โบยให้คนไปดึงเล่นสิ แล้วที่ก่อนหน้านี้ท่านพูดชัดถ้อยชัดคำรับปากกับชาวบ้านว่ายังไงน้ำก็ไม่ท่วมแน่นอน อันนี้จะโทษใครดีคะ เพราะหลักฐานก็ชัดแจ้งทนโทษ
ฝนหมดวันที่ 22 23 นี้น้ำไม่ท่วมนะครับ เอาอยู่ครับ
นายกครับ
เอาอยู่นะครับ
ครับผมครับผม
ตอนนี้เรายังเอาอยู่นะครับ
ชาวเน็ตแนะสิ่งที่ท่านควรทำมากที่สุดในตอนนี้ คือขอโทษประชาชนยอมรับผิดเองที่บริหารจัดการไม่ดีพอ และขอลาออกไปเถอะ แค่นี้ชาวบ้านก็ชอกช้ำสูญเสียกันมากพอแล้วค่ะ